มันพริกลูกชุบปะเนี่ย <laughs> น้อยแย่ค่ะจ้ะ อืม อืม เตะดังทวน <laughs> สวัสดีค่ะ มาพอกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้าวันนี้สาวโอ๋พาพี่พ่อน้องมากิน ไอ้อิหยังก่อนล่ะอืมลาบตับหมูจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เจ๊เราอยากว่าซาจ้ะพี่น้องจ้ะ ลาบตับจ้ะพี่น้องตับหมูจ้ะอืม มาจากสวนโอจาว่าต้องไรเยอะๆเอาไหมเอาไหม <laughs> มาจากสวนโอจาว่าต้องวาลายายหาง ย้ำ แนวกับแกมใหญ่ดีนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้สาวโอ๋จัดแบบโบกใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง มันเปรี้ยวปากนะจ๊ะพี่น้องจ้ะฝ่าตกฝุ่นลงเมื่อวานเนี่ยจ้ะบ่ได้จัดมื้อนี้สาวโอ๋ขอจัดแบบใหญ่ๆเลยจ้ะเด้อ เป็นตะบาดคอยาวๆพี่น้องเอ้ยน้ำอมฤตสาวโอ๋จ้ะ แป๊บนึงนะคะ บาดคอยาวๆเลยพี่น้องเอ้ย อืมน้ำลองจังหน่อย มีแห้ง มาพี่น้องมาบัดนี้จัดได้จ้ะ สะใจบัวบัวบักใหญ่บาด <laughs> มันบ่ได้จัดหลายมือเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้สาวโอ๋เขาเลยจัดใหญ่ๆเลยมาเด้อจ้ะเด้อ ลาบตับจ้ะมื้อนี้ตับหมู คำใหญ่เลยจ้ะ อืม อืม นุ่ม เพราะว่าลวกบ่โดนจ้ะพี่น้องจ้ะลวกโดนนั้นมันสิแข็ง แซ่บจ้ะ อืม อืม ลงพริกพี่น้อง มันพริกลูกชุบปะเนี่ย <laughs> น้อยแย่ค่ะจ้ะ อืม อืม เตะดังทวน <laughs> อืม ฝาตกฝุ่นลงหวานจ้ะพี่น้องจ้าไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ อืมมื้อนี้สาวโอ๋ก็ได้จัดไปเต็มที่เลยจ้ะเนี่ย อืม อืม มื้อนี้บ่มีข้าวเหนียวจ้ะ จัดแบบกับแกล้ม <laughs> จัดแบบเพียวๆจ้ะ อืม อืม งานฝีมือก็มีเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> เหมือนในงานฝีมือจ้ะ อืม อันนี้ครึ่งโลจ้ะพี่น้องจ๋า ตับหมู ได้หลายได้หลายจ้ะ อือ ลูกชุบมาหวานเห็นเนาะเหมือนเนาะ <laughs> อือ การไปกับเตะดังถ้วนพี่น้องเอ้ย อืม เครือสีแก่พี่น้องเอ้ย อืม อืม มันไม่เหนื่อยหน่อยนะพี่น้อง ย่างหลายแล้วจ้ะเนี่ย วางกันเอเล่อยู่ <laughs> วางกันเอเล่เลยใช่ไหม อืม อืม ทำไมอย่างซี พริกเนี่ย <laughs> อืมไก่บะไรเตะดังตัวมันน่ะ อืม นี่มันก็เจ้าปูในงามดีพี่น้องเอ้ยพริก อืม มันจะงามๆจ้ะ อ่อนซ้อน อืม เกือบแก่ เต็มปากเต็มคำ อืม อืม เดี๋ยวคนเดียวแซ่บหลาย อืม ยาวกว่าเนี่ยตาโออีกเนี่ย อืม อืม กินน้ำอะไรก็ว่งเทือพี่น้องเลย อืม มันคือสิบ่ถึงพี่น้อง อื้อหือ แกไปได้ถึงสั้นดังเหมือน <laughs> มันขึ้นสั้นดังพี่น้อง อืม อืม อื้อหือ ยอมใจ อืม อืมอืม เหี่ยปากเหี่ยขว <laughs> ใส่สีแสบครับ อืม อื้อหือ อื้อหือ ขอคารวะด้วยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย อืม ว้า สุดๆอืม อืม คือบุเฒ่าตามสูตรเลยจ้ะพี่น้องจ้า กินเหลือคุเล่เขียวหน่อยนึง <laughs> มื้อนี้สาวโอกับพามาแซ่บนะจ๊ะพี่น้องจ้าลาบตับหมูจ้ะพี่น้องเบิ่งจ้ะอันนี้ขนาดครึ่งกิโลจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆคือเก่าจ้ะ อ่ะถ้ามาคลิปนี้จ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้สาวโอนี่ด้วยจ้ะเด้อที่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องจ้าอย่าลืมกดกระดิ่งจ้าจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ของสาวโอจ้ะสำหรับคลิปนี้สาวโอก็ลาไปก่อนจ้าพบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ